สนใจสินค้าค่ะน้องเป็นแมวเด็กประมาณ สองถึงสาม เดือนหมอบอกมีแนวโน้มเป็นfipท้องป่องวันนี้เพิ่งไปดูดน้ำออกจากท้องมาค่ะมีไข้ด้วยหรือเปล่าครับ ช่วงอาทิตย์แรกที่เอามาน้องเป็นหวัดอีกอาทิตย์ท้องเสียแต่ตอนนี้ยังดูปกติรอยเจาะน้ำเจาะออกไปเป็นแก้วเลยค่ะยังดูพลองพลองอยู่ ของเรานี่ยังไม่ช้าไปใช่ไหมคือจะท้อใจจะเลิกเลี้ยงแมวแล้วค่ะตั้งใจช่วยหลายตัวมากพาไปหาหมอแล้วน้องก็ไม่รอดเห็นแล้วก็สงสารอีก น้องแมวกินได้ตามที่แนะนำไหมครับผสมอาหารแล้วป้อนเอาค่ะต้องป้อนเมื่อวานเพิ่งไปเจาะน้ำมาอาจจะยังไม่สบายตัว สอบถามน้องแมวเป็นยังไงบ้างครับและการกินมะโฮกินเล่นมากขึ้นค่ะทำไปเรื่อยๆรับน้องกินข้าวเองได้คือดีเลยครับ น้องเริ่มกินได้เล่นได้แล้วนะคะแต่ยังดูผอมๆอยู่วันพุธไปเจาะน้ำออกเพิ่ม สี่สิบห้า ซีซี แต่แป้งกินมะโฮกับยาฮ่องกงรวมด้วยค่ะแบบเม็ด น้องแมวเป็นยังไงบ้างครับอาการโซนมากค่ะ กินเก่งเล่นเก่ง พุงไม่กางแล้ว